สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์วิธีการติดตั้งนะครับ ตัว Apache Kafka แล้วก็ Zookeeper แล้วก็ kafkaui ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงเปิดสคริปต์ให้ดูก่อนนะครับ ตัวสคริปต์นะครับ ก็จะประกอบด้วย 1 ก็คือ Kafka Zookeeper 1 ตัวนะครับตัวนี้เป็น Docker Compose นะครับ ผมจะติดตั้งให้มันดึงตัว Zookeeper มาจาก Image ตัวนี้นะครับ Kafka ตัวที่ 1 นะครับ ให้มัน Connect ไปยัง Zookeeper ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Kafka ตัวที่ 2 Kafka ตัวที่ 3 แล้วตัวนี้ kafkaui kafkaui เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ Monitoring ตัว Kafka Cluster ตัวนี้นะครับ โอเค เราเข้าไปที่ไดรฟ์ของไฟล์ที่มี docker-compose.yml อยู่นะครับ เสร็จแล้วไปรันนะครับ docker-compose up นะครับ กด enter ไปนะครับ มันก็จะทำการ pull image มานะครับ แล้วทำการสร้างเป็นคอนเทนเนอร์ให้เรานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้มันเสร็จก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่ตัว Docker Desktop นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีตัว Kafka 2-1 Kafka 1-1 3-1 แล้วก็มี kafkaui นะครับ Zookeeper โอเค Zookeeper ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็รันขึ้นมาครบแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามี Zookeeper 1 ตัว Kafka ทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็มี kafkaui 1 ตัวไว้ monitoring พวกนี้นะครับ เราสามารถเปิดไปยัง kafkaui โดยการคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะเห็น kafkaui ขึ้นมา ประกอบว่ามี cluster ชื่อ local นะครับ มีภายในมีโบรกเกอร์อยู่ 3 ตัว ก็คือมี Kafka 1 2 3 นั่นเองนะครับ มี topic อะไรบ้าง ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ Consumer ก็คือตัวนี้จะแสดงว่าตัวที่มาต่อรับ message มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากตรงนี้ไม่มีก็เลยก็จะว่างเปล่านะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จบในการ setup ตัว Apache Kafka บวกกับ kafkaui บวกกับ Zookeeper นะครับ เรียบร้อยครับ งั้นก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ